เจริญพรญาติวันนี้หลวงพี่ก็มาที่เขื่อนแม่ทะลบนะอยู่ที่ตำบลแม่ทะลบอำเภอ ไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะ ซึ่งจะได้มาอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าของฉบับมหามกุฏ ราชวิทยาลัย นะซึ่ง ใน วิชาชีวิตนะในวันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ ก็เป็นเรื่องของการ สั่งสอนนะถึงในเรื่องของ ความพร้อมเพรียงกันนะความ ตั้งอยู่ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่อยู่ด้วยความมีเมตตานะการที่จะกล่าวถ้อยคำนะด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน นะแล้วก็ในเรื่องของ ความเห็นชอบในเรื่องของสัมมาทิฏฐินะความเห็นชอบนะ ในมรรคมีองค์แปดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาชื่นชมธรรมชาตินะที่เขื่อนแม่ทะลบแห่งนี้นะซึ่งเป็น ที่กักน้ำของลำธารน้อยใหญ่นะของ แม่ทะลบซึ่งก็มีความ อุดมสมบูรณ์นะอย่างที่เห็นนะมีเทือกเขา แม่ทะลบอยู่นะในเขตอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้มีสายน้ำนะสายน้ำที่ ไหลออกมาจากในซอกเขาต่างๆตามลำธารเล็กลำธารน้อยนะไหลมารวมกันอยู่ที่นี่นะซึ่งในเขื่อน แม่ทะลบนี้ก็จะเป็นเขื่อนสำคัญนะที่ ประชาชนใน อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะได้ใช้น้ำในเขื่อนนี้ นะใช้น้ำในเขื่อนนี้ในการ บริโภคนะในการบริอุปโภคบริโภคต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความสำนึกรักในธรรมชาตินะที่ได้เห็นเป็นอยู่นะ เห็นสายน้ำเห็นขุนเขาเห็นต้นไม้นะเห็นไร่นาของประชาชนทั้งหลายนะที่ได้ ปลูกไว้นะเพื่อเป็น อาหารนะสำหรับเพื่อน เพื่อนมนุษย์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อ ความรักธรรมชาตินะธรรมะก็คือธรรมชาตินะที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะในเขื่อนนี้นะมีการ กักเก็บน้ำไว้เป็นจำนวนมากนะแต่ถ้าหากว่า ในบางเขื่อนถ้าหากว่าฝนตกหนักมันก็ต้องมีการระบาย นะระบายน้ำนะ ระบายน้ำออกมานะซึ่งการระบายน้ำออกมาก็อาจจะทำให้มีการท่วมเลือกสวนไร่นาของประชาชนเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย ธรรมชาติก็อาจจะไม่ไม่ได้ถูกใจ ใครไปได้ซะทุกผู้ทุกคนไป ไปทั้งหมด นะ ในทำนองเดียวกันนะชีวิตของคนเราก็มีสุขมีทุกข์นะเป็นของควบคู่กันอย่างเช่นเราเห็นสายน้ำอยู่ในด้านนี้นะแต่ว่าพอมองกลับมาที่อีกสันเขื่อนหนึ่งนะก็จะเป็น เป็นเอ่อ เป็นต้นไม้ธรรมดาที่ไม่มี ไม่มีน้ำนะก็นี้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะก็เป็นการกักเก็บน้ำไว้นะถ้าเกิดว่า เอ่อ ไม่เก็บไม่กักเก็บน้ำนะในฤดูแล้งมันก็อาจจะไม่มีน้ำใช้นะเหมือนกับชีวิต มนุษย์ทั้งหลายนะเราก็ต้องเอ่อทำงานนะเพื่อเก็บ เก็บหอมรอมริบนะในทรัพย์สินเงินทองต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะว่าชีวิตมนุษย์นั้นเนี่ยก็ต้องการในเรื่องของของปัจจัยสี่นะคือเอ่ออาหารนะที่เรารับประทานเข้าไปนะเอ่อ เครื่องนุ่งห่มนะที่เราเอ่อใช้อยู่นะ ที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่ยารักษาโรคก็ดีนะเพราะฉะนั้นการที่แบบได้เห็นสีเขียวของต้นไม้ในยามนี้นะที่เป็นฤดูฝนนะและเชียงใหม่ฝนก็จะตกเยอะ นะช่วงนี้ฝนก็ตกเยอะแต่ว่าต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม นะเส้นทางบางเส้นทางก็มี มีถนนที่ขาดเหมือนกันเช่นแถวอำเภอดอยสะเก็ดนะ เชียงใหม่เชียงรายนะก็ถนนขาดอยู่ ห้าหก จุดแต่ตอนนี้ก็คงกำลังซ่อมแซมเพราะว่ามันก็น่าจะขาดอยู่เพราะว่า เออฝนมันตกเยอะมากแล้วมันตกทั้งคืนเลยนะหรือแถวเส้นตากแม่ฮ่องสอนนะก็ได้ข่าวว่าก็มี มีหินตกลงมาอะไรเหมือนกันต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็เป็นความ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน นะเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีปัญญาได้กำกับนะกำกับใน ในใจของเรารู้ว่ามันเป็นอะไรก็มันก็ไม่เที่ยงไม่แน่นอนด้วยกันทั้งหลายทั้งปวงนะเพราะฉะนั้นเราก็พึงอยู่ในโลกนี้ด้วยความเข้าใจในในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ นะในความเห็นชอบที่เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันนะใกล้กรุงราชคฤห์เนี่ยนะนางวิสาขาก็ได้เข้าเข้าไป สนทนาธรรมนะกับนางธรรมทินนาเถรีนะนางธรรมทินนาเถรีหรือนางธรรมทินนาภิกษุณีนะ ก็สนทนาธรรมกันแล้วนางธรรมทินนาเถรีเนี่ยก็ได้แสดงธรรมที่ นางได้เคยฟังคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาในเรื่องของของมรรคมีองค์แปดนะมรรคหรือหรือ เอ่อก็คือความเห็นชอบนะเห็นในความเป็นจริงตามความเป็นจริงของมนุษย์ของการเกิดแก่เจ็บตายความไม่เที่ยง นะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรือแม้แต่การดำรงอยู่ด้วยความมีมีเมตตานะ ไม่ไม่ โกรธแค้น พยาบาทนะในสัมมาสังกัปปะคือความคิดชอบ นะหรือสัมมาวาจานะการที่มี มีวาจาอ่อนหวานนะซึ่งในเรื่องนี้ก็มีเรื่องราวในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็มีเรื่องราวที่เอ่อเอ่อ เวเทหะฤาษีเนี่ยได้กล่าวนะได้กล่าวกับทาระฤาษีนะว่าบุคคลอื่นเนี่ย เอ่อย่อมได้รับความคับ แค้นเคืองเพราะถ้อยคำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยถ้อยคำนั้นถึงจะมีประโยชน์เนี่ยบัณฑิตก็ไม่พึงกล่าวถ้อยคำนั้นในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้าสามร้อย เก้าสิบสองนะเพราะนั้นแบบ ซึ่งเอ่อ เวเทหะเสร็จฤาษีนี่ได้ฟังคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานั่นเองเพราะว่าหลวงพี่ก็เคยอ่านพระไตรปิฎกเจอที่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าบัณฑิตนั้นเนี่ยพึงไม่กล่าวให้ร้ายนะไม่กล่าวถ้อยคำที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจหรือ แค้นเคืองใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วในคราที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะประทับอยู่ที่ นาทิกคามนะในจุลโคสิงคสูตรเนี่ย นะก็ได้มีพระอนุรุทธะพระนันทิยะนะพระกิมิละเนี่ยมาเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแล้วก็ขอให้พระองค์ได้แสดงธรรมนะพระองค์ก็ตรัสถามถึงความเป็นอยู่นะของพระอนุรุทธะพระนันทิยะพระกิมิละว่าเธออยู่กันเป็นยังไงบ้างนะเธอ เธอเป็นยังไงเธอมีความสุขกันดีอยู่ไหมนะ ทั้งสามท่านก็บอกว่าอ๋อก็มีความสุขดีพระพุทธเจ้าข้าพวกเราก็มีความพร้อมเพรียงกันดีนะแล้วแล้วพวกเธอปฏิบัติกันอย่างไรล่ะนะ พระอนุรุทธะพระนันทิยะพระพระอนุรุทธะก็ก็กราบทูลก่อนว่าอ๋อข้าพุทธองค์ก็อยู่กันด้วยการที่ว่าเข้าไปตั้ง กายกรรมนะด้วย ประกอบด้วยเมตตานะ ในวจีกรรมก็ด้วยเมตตาในมโนกรรมก็ด้วยเมตตาพุทธเจ้าข้านะพระ นันทิยะพระกิมิละก็กราบทูลเช่นเดียวกันนะก็เปรียบเหมือนน้ำกับน้ำนมอ่ะพระพุทธเจ้าข้าน้ำกับน้ำนมมันเข้ากันได้อ่ะญาติโยม นะอย่างเช่นแบบเราชงนม ชงนมให้ลูกให้หลานเนี่ยนะเอานมผงมานะแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะใส่น้ำอุ่นนะเพราะว่าถ้าร้อนเดี๋ยวก็เด็กก็จะกินไม่ได้ดูดไม่ได้ก็เป็นน้ำอุ่นๆนะเขย่ากับนมผงนะก็จะเป็นน้ำนมดื่มได้หรือแม้แต่ชงกาแฟกาแฟนะ น้ำก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญใช้ในการชงกาแฟเย็นชาเขียวเย็น นะชาดำเย็น หรือโอวัลตินเย็นหรือไมโลเย็นน่ะอะไรทั้งหลายแหละหรือแม้แต่น้ำผึ้งผสมมะนาวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็เอามา เอามาผสมกันได้เหมือนน้ำกับน้ำนมแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นน้ำมันพืช มันเอามาผสมเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เนาะหรือว่าเป็นน้ำมันเครื่องยนต์นะน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินเอามาผสมมันก็คงมันมันก็ไม่ได้แหละเพราะว่า น้ำมันก็จะขึ้นมาลอยเหนือน้ำมันจะไม่เข้ากันเพราะฉะนั้น พระ พระอนุรุทธะพระนันทิยะนะพระกิมิละเนี่ยก็กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอ๋อข้าพเจ้าก็ให้น้ำเหมือนกับปฏิบัติกันแบบเหมือนน้ำกับน้ำนมที่เข้ากันนะพระพุทธเจ้าข้านะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเออดีละดีละนะความสมานสามัคคีนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นสิ่งที่น่ายกย่องอันนี้ก็อยู่ในจุลโคโคสิงคสูตรนะจุลโคสิงคสูตรส่วนในเรื่องที่ นางวิสาขานะสนทนาธรรมกับ นางธรรมทินาเถรีเนี่ยก็เป็นอยู่ใน จุลเวทัลสูตรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็อยู่ใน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 พระไตรปิฎกนะเล่มที่ สิบ สิบเก้าเล่มนี้นะในจุลโคสิงคสูตรนะ ก็มีเรื่องราวที่ พระอนุรุทธะนะพระนันทิยาพระกิมิละได้กราบทูล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มีดำริอย่างนี้ว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจารีเห็นป่านนี้ข้าพระองค์เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในท่านผู้มีอายุเหล่านี้ทั้งในที่แจ้งและที่ลับ เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาเข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาพระพุทธเจ้าข้า นะ กายของพวกข้าพระองค์ต่างกันก็จริงแลแต่ว่าความคิดดูเหมือนอันเดียวกันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ยังพร้อมเพรียงกันนะชื่นบานต่อกันไม่วิวาทกันยังเป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำแลดูกันด้วยสายตาอันเป็นที่รักอยู่พระพุทธเจ้าข้าโอ้ความรักความเมตตานี่มันทำให้ เอ่อถึงแม้ว่าคนเราจะต่างศาสนาหรือแม้ต่างเชื้อชาตินะหรือต่างอุปนิสัยใจคอต่างครอบครัวแต่เมื่อมาอยู่รวมกันแล้วประกอบไปด้วยวจีกรรมมโนกรรมนะกายกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาแล้วเนี่ย มันก็เข้ากันได้เหมือนน้ำกับน้ำนมไม่เหมือนน้ำกับน้ำมันเหล่านี้เป็นต้น นะนี่ก็อยู่ในจุลโคสิงคสูตรในหน้าที่สามของพระไตรปิฎกเล่มนี้นะส่วนในเรื่องที่ เวเทหาฤาษีกล่าวกับทาระฤาษีนะซึ่งก็ยกเอาคำสอนของพระพุทธองค์มากล่าวนะก็คือเอ่อถ้าเกิดกล่าวถ้อยคำที่มันทำให้ผู้อื่นแค้นเคืองแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะกล่าวนะมันก็ไม่ควรที่จะกล่าวออกไปนะอยู่ในหน้าสามร้อย เก้าสิบสอง ว่า เวเทหะฤาษีกล่าวว่าบุคคลอื่นย่อมได้รับความแค้นเคืองเพราะถ้อยคำอย่างใดอย่างหนึ่งถ้อยคำนั้นถึงจะมีประโยชน์มากบัณฑิตก็ไม่พึงกล่าวถ้อยคำนั้น นะเราก็ อะไรที่แบบทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยเราก็อย่าได้ไป ไปกระทำเลยนะส่วนในเรื่องของจุลเวทัลสูตรนะก็อยู่ในหน้าสามร้อยยี่สิบสี่นะสามร้อยยี่สิบสี่ที่ พระพุทธองค์นั้นเนี่ยประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันนะใกล้ ใกล้กรุงราชคฤห์ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในเวหารวิหารเวฬุวันซึ่งเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตใกล้กรุงราชคฤห์ครั้งนั้นวิสานางวิสาขะ นะอุบาสกได้เข้าไปหาธรรมทินนาภิกษุณีถึงที่อยู่ นมัสการแล้วตั้งนั่งยะอยู่นั่งณที่ควรส่วนแห่งหนึ่ง เมื่อนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ววิสาขะอุบาสกได้กล่าวคำนี้กับธรรมทินนาภิกษุณีว่าพระแม่เจ้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะสักกายะ ดังนี้ทำอะไรที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสักกายะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะท่านนางธรรมทินนาเถรีก็กล่าวถึงในเรื่องของเอ่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ เอ่อแล้วก็ไปกล่าวถึงในเรื่องของเอ่ออริยมรรคมีองค์แปดว่าวิสาขะผู้มีอายุ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แลคือปัญญาเห็นชอบดำริชอบวาจาชอบทำกรรมงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบความเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจมันชอบอันนี้แลนะที่พระพุทธพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้นะเพราะนั้นการดำรงชีวิตนะด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนะไม่ว่าจะเป็นความเห็นชอบความคิดชอบนะ ความ เพียรชอบอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือวาจาที่อ่อนหวานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะซึ่งถ้าหากว่า เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาในพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสให้เรานั้นเนี่ยมีความให้อภัยซึ่งกันและกันนะให้ให้อภัยซึ่งกันและกันที่จะ ทำประโยชน์ร่วมกันนะทั้งต่อตัวเองแล้วก็ประโยชน์ต่อโลกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะทำอะไรก็ให้มันมีสติปัญญากำกับมีความอดทนอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตนะที่เราได้พูดคุยกันนั้นเนี่ยนะโดยยึดหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมดุลของกายและใจนะที่เราจะต้องบำรุงเลี้ยงกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรงบำรุงเลี้ยงจิตใจนะให้มีความเบิกบานแช่มชื่นนะไม่วิตกกังวลนะไม่เสียอกเสียใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นและประการสำคัญเราก็พึงถ้าในทางโลกแล้วเนี่ยเราท่านทั้งหลายที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนอกเหนือจากความเป็นผู้มีฉันทาวิริยะจิตตาวิมังสาแล้วความเป็นผู้มีแรงบันดาลใจที่ดีก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะหรือความศรัทธานะใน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  ในพละห้าอินทรีย์ห้านะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะว่าเมื่อเราทำความดีแล้วเราย่อมได้รับผลดีเมื่อเรามีความขยันหมั่นเพียรแล้วนะผลของการงานที่เราได้กระทำออกมานั้นเนี่ยมันย่อมประสบความสำเร็จและได้รับผลดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายเมื่อได้เราได้เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้นะเข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องความให้มีเมตตาต่อกันเหมือนอย่างที่พระอนุรุทธะพระนันทิยาพระกิมิระได้กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยประกอบด้วย เมตตาทั้งสิ้นมีอะไรเราก็ให้อภัยกันในข้อเสียนะของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าคนเราจะให้มีความสมบูรณ์พร้อมไปทุกอย่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะเพราะนั้น อีกประการหนึ่งก็คือพระองค์นั้นก็อยากให้เรานั้นได้มีความสำนึกนะในในธรรมชาติในสายลมเพราะธรรมชาตินี่แหละจะหล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้มีความเบิกบานแช่มชื่นอย่างในขณะนี้ที่หลวงพี่ได้เห็นสายลมอ่อนๆพลิ้วๆพัดสายน้ำนะในในในเขื่อนแม่ทะลบนี้เป็นละลอกเล็กๆบางๆนะสวยงามแล้วพัดต้นไม้ยอดใบไม้แบบพลิ้วไปหรือแม้แต่เป็นพวกของใบหญ้า งวงช้างอะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยนะก็เป็นความ เบิกบานนะหรือแม้อาจจะมีต้นมันสำปะหลังป่า นะขึ้นอยู่นะใน แนวสันเขื่อนเล็กน้อยนะก็ไม่รู้ว่าใครเอามาปลูกไว้นะก็เป็นความเบิกบานที่แม่น้ำ น้ำเหล่านี้ก็หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์เพราะว่าชีวิตมนุษย์คนเรานั้นเนี่ย ร่างกายก็ประกอบไปด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ต้องดื่มน้ำ ดื่มน้ำให้มากนะดื่มน้ำให้มากเพราะว่า ร่างกาย ถ้าเราร่างกายเรามีน้ำมากพอเนี่ยเราก็จะ ไม่ห่อเหี่ยวนะครับ เซลล์ในร่างกายก็จะมีความเปล่งปลั่งชุ่มชื้นนะคราวนี้มันก็มีเทคนิคว่าบางที เอ่อถ้าเราสูงอายุเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีกระป๋องนะหรือว่าเป็นกระป๋องอะไรที่แบบมีฝาปิดเราจะได้แบบว่าดื่มน้ำโดยไม่ต้องไปกลัวเรื่องปัสสาวะบ่อยนะฉี่ก็ ฉี่ใส่กระป๋องแล้วก็ปิดฝาอะไรต่างๆเหล่านี้หรือถ้าเป็นสุภาพสตรีเราก็ใช้กระมังใหญ่ๆก็ได้ไว้ในห้องนอนนะแล้วเช้าเราก็ไปเททิ้งดีกว่าเราจะต้องไปเดินเปิดประตู ออกไปจากห้องนอนเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปเปิดประตูอีกนะ แล้วก็เดินกลับมาอีกเนี่ยมันเสียเวลาบางทีมันพออายุมากแล้วมันนอนหลับมันก็หลับยากอะไรต่างๆที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไว้ข้างๆเตียงเลยนะถึงแม้จะมีห้องน้ำในตัวมันก็ยังใกล้ข้างเตียงมากกว่าแต่ก็อย่าไปเหยียบขอบกระมังแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมัน กระมังมันกระดกแล้วมันเปียกพื้นอะไรเงี้ยก็เนี่ยเพราะนั้นบางทีเราก็ต้องดัดแปลงชีวิตเพราะว่าชีวิตนั้นเนี่ยมันก็ ไม่มีความสมบูรณ์พร้อมแต่ว่าเราก็ต้องพยายามปรับตัวปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ให้สิ่งแวดล้อมหรือให้โลก นะ ที่เราจะไปปรับโลกปรับสิ่งแวดล้อมนั้นคงไม่ได้เราต้องปรับตัวเราที่จะเข้ากับสิ่งแวดล้อมตามที่ครูบาอาจารย์ท่านท่านสอนมานะแล้วเราก็รู้ว่าเออโลกนี้นะมันไม่ เที่ยงแท้แน่นอนนะคนเราความเจ็บป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีด้วยกันแบบบางทีก็โดยไม่ไม่คาดไม่ชาติไม่คิดไม่ฝันอะไรต่างๆนี้บางทีก็บางทีก็มีญาตินะญาติที่เป็นหลาน ก็แข็งแรงดีอยู่ๆก็แบบ เลือดออกใน ในในก้านสมองอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็นอน ปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าปุ๊บปั๊บขึ้นมาคนที่ร่างกายแข็งแรงแต่บางทีแบบป่วยปุ๊บปั๊บขึ้นมานี่ก็แบบแทบเอาชีวิต ไม่รอดเลยอะไรต่างๆนี่เป็นต้นนั้นนี่คือความความไม่เที่ยงนะความไม่แน่ไม่นอนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่เขื่อนแม่ทะลบแห่งนี้ ในวันนี้ได้มาที่เขื่อนแม่ทะลบ ซึ่งเป็นที่บรรจบ สายน้ำไหลมีสายน้ำจากลำธารอย่างมากมาย ไหลรวมมาบรรจบไว้ที่นี้เองเมื่อคราที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวกับพระอนุรุทธะ สาวกทั้งหลายว่าพวกเธอนั้น มีความเป็นอยู่กันอย่างไร เหล่าสาวกคือพระอนุรุทธพระนันทิยะพระกิมิละไซกราบทูลตามว่าเราข้าพระองค์นั้นแม้จะมาต่างครอบครัวกันเป็นหนักหนาแต่ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเช่นนั้นนาก็ประกอบด้วยเมตตาอย่างมากมายเราจึงอยู่กันได้นะบัดนี้ อย่างพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นหนักหนาประดุจน้ำกับน้ำนมแห่งกายาที่ผสมกันได้หนาอย่างงดงามพระพุทธองค์ทรงตรัสกับสาวกว่าดีแล้วขอสาธกท่านทั้งหลาย เธอกระทำสิ่งนี้ดีงาม ตลอดไป ย่อมเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจอย่างมากมายหรือในเรื่องราวของจุลเวทัลสูตรที่นางวิสาขา ได้สนทนาธรรมนั่นกับนางธรรมทินาเถรีผู้เบิกบานว่าองค์พระภูบาล ศาสดาตรัสอย่างไร นางธรรมทินาเถรี เจ้าจึงได้กล่าวถึงหลักอริยมรรคมีองค์แปดได้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเช่นนั้นไงว่าเราพึงมีความเห็นชอบไซที่งดงามมีวาจาที่ไพเราะและอ่อนหวานประกอบสัมมาอาชีพ อย่างดีมั่นมีความเพียร เป็นหลักชัยนิจนิรันดร์มีสติมีสมาธินั้นย่อมเบิกบานหรือแม้แต่เรื่องราวของเวเทหะฤาษีซึ่งกล่าวแก่ทาระฤาษีผู้แม่นมั่นว่าเธอจงกล่าวถ้อยคำที่อ่อนหวานตลอดพลันถ้อยคำที่ทำให้อีกคนแค้นเคืองนั้นไม่พึงได้กล่าวเลย จิตสำนึกของคนในที่นี้พึงได้มีความรักในธรรมชาติเช่นนี้เอ๋ยคนทุกคนมีข้อเสียไม่สมบูรณ์เหมือนเช่นเคยพึงมีการให้อภัยในข้อเสียซึ่งกันและกัน การทำงานทั้งหลายในที่นี้พึงได้มีแรงบันดาลใจที่มุ่งมั่นมีศรัทธาวิริยะสติพันย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จนั้นย่อมดีงามในอิทธิบาทสี่ที่องค์ พระศาสดาได้ทรงสอน ไม่ว้าวอนความสำเร็จเป็นหนักหนาหากเรามีฉันทะวิริยะจิตตะต่างๆนานามีการพิจารณาใคร่ครวญอย่างมากมาย คนทุกคน ไม่สามารถทำให้ถูกใจเราได้เราพึงมีเมตตาไซอย่างไขขานมีปัญญากำกับ ตลอดกาล อย่า รำคาญความยากลำบากการทำงาน มีจิตสำนึกรักในธรรมชาติที่ผุดผาดงดงามเป็นหนักหนาณที่นี้เขื่อนแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่เช่นนั้นนาได้พบพาเห็นสายน้ำขุนเขา ที่ดีงามเห็นเลือกสวนไร่นาของชาวบ้านที่ปลูกอย่างไขขาน สนอ เวหามองเห็น เมฆลิบๆเลียยอดเขาสุดสายตา เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากมายมองเห็นสายน้ำ แลละยิบ ช่าง งามคมกริบเช่นนี้ได้สายลมอ่อนพัด ยอดใบไม้ไหวติงไปเป็นความน่าสุขใจและลื่นลม ธรรมชาตินี้สำคัญเช่นนี้แน่ พุทธศาสนา ก็เปรียบเช่นธรรมะได้ธรรมะคือธรรมชาติเช่นนั้นไงซึ่งย่อมมีการเกิดแก่เจ็บตาย ตลอดมาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมีเล่าเป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าได้ไขขาน ถึงแม้แต่ใน โยนิโสมนสิการคือการพิจารณาให้แม่นมั่นเช่นนั้นไง สีเขียวที่มองเห็นนี้เป็นสีแห่งธรรมชาติมองผุดผาด สมานใจเช่นนี้ได้สีเขียวทำให้ คลายความเครียดได้ตลอดไปซึ่งนักจิตวิทยาไซก็ เห็น ดีงามวันนี้ได้กล่าวถึงจุลโคสิงคสูตรและจุลเวทัลสูตรเช่นนี้ได้ที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าของมหามกุฏเช่นนี้ไง งามจับใจในธรรมชาติเขื่อนแม่ทะลบเอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎก สรุปสาระสำคัญโดยย่อใน จุลโคสิงคสูตรกับจุลเวคิลสูตรนะขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยวิบากมันทรพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความมีเมตตานะใน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกล่าวถ้อยคำที่อ่อนหวานและปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ขอได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร